สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะประจำวันที่ สิบสาม เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบห้า อืม แจกฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน ใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้นะคะ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย การแจกมันไม่มีอะไรยากค่ะ พี่บอกตลอดเลยว่าแจกช่องพี่ไม่ได้ยาก แค่แอดไลน์เข้าไป แค่หาโค้ดให้เจอหาเวลาให้เจอแค่นั้นเอง อย่างวันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ สิบสาม ในวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่า ตัวแปร ตัวแปร อืม เนี่ย พี่พูดให้สองรอบแล้วก็จับใจความแล้วก็ไปพิมพ์รอได้เลย แล้วก็พอถึงเวลากดส่ง ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทันสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ ส่วนใครที่ได้อยาก เอ่อ ขออภัย ส่วนใครที่อยากได้เยอะๆรอสิ้นเดือนนะคะ